ก็สวัสดีกันก่อนเลยครับผมเพื่อนๆสายล่านานาตกปลากันทุกคนนะครับ วันนี้ผมช่างเจตนะครับพาพี่น้องมายิงปลาหมายแม่น้ำวังนะครับ ไป ไม่พูดข้ามพันเพลงเลยครับลุยกันเลยครับ ครับผมก็ยิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยิงไปสองสามทีนะครับ ยิงชะโดไปหนึ่งตัว แล้วก็ไม่ได้ยิงอีกหลายตัวเลยนะครับก็ไหลไปไหลมาไม่ขึ้นนะครับ ก็ได้ยิงปลานิลไปสองสามทีนะครับ แต่ก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับไซส์โอเคเลยครับวันนี้ ประมาณโลนิดๆนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านไปวัดไซส์ปลากันเลยครับ ก็ปลานิลนะที่นี่นะครับ ผมก็จะมาแบบต่ำๆเลยนะครับ โอ้โห ยิงยากมากครับ วันนี้เปลี่ยนลูกดอกมาเป็นสี่สิบเซนครับ สี่สิบเซนหัวพอกนะครับ ก็จะดำน้ำดีหน่อยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตัวนี้ก็ ไซส์สวยเลยนะครับ นี่นะครับปืนยิงปลาช่างเจตนะครับ อันนี้มีตลับเมตรด้วยนะครับ เกือบเกือบสี่สิบนะครับ ตัวนี้ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเซนนะครับ ไซส์ใหญ่เลยครับตำแหน่งยิงก็ใต้พุงนะครับ ก็ยิง ข้ามไปหลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะ ยิงต่ำๆหน่อยสองคืบเลยครับผมตัวนี้น้ำค่อนข้างลึกนะครับ ไซส์ใหญ่กันเลยครับผม เดี๋ยวดูไซส์ปลากันครับ